สวัสดีค่ะ มีรถ เอส ยู วี สภาพสวยประวัติฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan X-Trail เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ Minor Change แล้วนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ คันนี้จัดได้เต็มเลยนะคะ อยู่ที่ประวัติคนซื้อเลยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ เป็นรถ เอส ยู วี ที่กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ Nissan X-Trail เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กุญแจปิดสตาร์ทนะคะ มีกุญแจสำรองครบเลยค่ะ Airbag เอ บี เอส เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ คันนี้สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยเย็นทั่วถึงเลยนะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆ เบาะพับได้ดูด้านหลังสิคะกว้างมากๆเลยนะคะ ขับดีบอดี้สวยค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังกว้างสุดๆเลยค่ะคันนี้ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี กว้างขวางนั่งสบาย น่าใช้ขับดีมากๆเลยนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพดีค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นรถปีใหม่นะ ได้ปี สองพันสิบสาม ด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ แอร์แบ็กคู่นะคะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตด้วยนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถขับดีมากๆเลยค่ะ บอดี้สวยนะคะ บ๊ายบายค่ะ